เอาเลยครับ ในที่สุดอัปเดต 24 ก็มาสักทีนะครับ ก็ รอกันมาตั้งวันหนึ่งเลยนะครับ ตอนแรกเนี่ยคิดว่าจะออกวันที่ 8 นะครับ แต่ว่าเขามาอัปเดตวันที่ 9 ตอนช่วงเวลาตี 1นะครับ ซึ่งโอเคเข้าใจได้ว่าน่าจะเป็นช่วงเวลา time zone ของประเทศเขานะครับ ก็ไม่ว่ากันนะ ก็อยู่ดึกกันหน่อยนะครับ ผมก็ได้อัพคลิป Daybreak เพื่อฆ่าเวลาไปนะครับ เพื่อมาทำคลิปนี้เนี่ยก็ในที่สุดก็ได้ออกมาสักทีนะครับ patch review นั่นเองนะครับสำหรับใน patch นี้เนี่ยก็เป็นการอัปเดตที่ผมต้องบอกว่ามันไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีแค่เรื่องใหญ่ๆเนี่ยสองเรื่องนะครับ ก็คือเรื่องระบบrecruit เพื่อน หรือระบบเอาเพื่อนเข้าบ้านแบบใหม่นะครับ แล้วก็ระบบ bounty broker แบบใหม่นั่นเองนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยผมจะพูดของเรื่อง bug ต่างๆก่อนแล้วกันนะครับ ที่เขาได้ fix ขึ้นมานะครับใน patch นี้นะ โอเค bug อันแรกที่ได้รับการแก้นะครับก็คือ bug ของ Bloater นะ อันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าแต่ละคนได้เจอกันมาแบบไหนนะครับ แต่ใน bug นี้เนี่ยเขาได้แก้บอกว่ามีโอกาสที่ Bloater จะเกิดตอนที่เรากำลังขับรถอยู่นะครับ ก็คือเกิดอัดหัวเลยเกิดใต้รถเลยอย่างนี้นะครับ แล้วทำให้ระเบิดนั่นเองนะครับ ก็ bug ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับการแก้อย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ จะไม่มีการที่ Bloater จะมาเกิดกลางถนนทันทีที่เราขับรถอยู่นะครับ หรือว่าอยู่ๆรถก็ระเบิดแล้วก็มีควันของ Bloater ออกมานั่นเองนะครับ อย่างที่2นะครับก็คือเวลาเราไปหาเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่ศัตรูนะครับก็คือ non hostile เนี่ยแล้วบางทีเนี่ยประตูบ้านของพวกเขาเนี่ยมันล็อกนะครับทำให้เราต้องกระแทกไหล่เข้าไป bug ตรงนี้เนี่ยก็จะได้รับการแก้นะครับก็คือเราไม่จำเป็นที่ต้องไปกระแทกประตูใส่บ้านเขาแล้วนะครับก็ไอ้ bug ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในที่ community ของเกมเนี่ยเขาอยากให้แก้กันมานะครับก็อันนี้ก็คือได้รับการแก้เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค bug อย่างที่ 3 ที่ผมคิดว่ามันน่าสนใจนะครับก็คือ bug ของ Juggernaut นะครับเวลาเราวิ่งหนี Juggernaut เข้าไปในบ้านเนี่ยแล้ว Juggernaut พยายามตามเข้ามาในบ้านนะครับอยู่ๆเนี่ยมันก็หายไปนะครับอันนี้เนี่ยก็ได้รับการแก้นะครับก็ผมคิดว่า Juggernaut เนี่ยน่าจะไม่หายนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้เป็นเรื่องดีหรือเปล่าครับคือ <laughs> อยากให้มันเป็น bug ต่อเลยขี้เกียจยิงมันนะครับอันนี้เนี่ยคือตัวผมเองผมไม่เคยเจอประสบการณ์ที่ Juggernaut หายไปนะครับแต่ก็คงมี ผู้เล่นใน community นะครับที่เจอ bug นี้นะครับก็ ในส่วนนี้เนี่ยก็ได้รับการแก้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือ Juggernaut จะไม่หายไปนั่นเอง ในส่วนต่อมานะครับก็คือส่วนของการปรับปรุง mod ปืนนะครับที่ชื่อว่า Accelerator และก็ Tumbler นะครับก็ถ้าใครที่ได้ดูใน Patch Preview คลิปแรกของผมเนี่ยก็จะได้ ทราบข้อมูลคร่าวๆไปแล้วนะครับว่าเขาได้ทำการปรับปรุงอะไรไปบ้างนะครับ ในส่วนแรกเนี่ยของ Accelerator นะครับก็คือเขาจะเพิ่ม Impact นะครับหรือค่าแรงกระแทกเข้าไปนะครับ แล้วก็มีค่า Knockback ด้วยนะ แล้วก็ยังเพิ่ม ระยะการยิงของ mod ตัวนี้เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาหรือได้ nerf กลับมาเนี่ยก็คือ recoil นะครับหรือแรงสะท้อนแรงดีดปืนเนี่ยจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ มากเยอะกว่าเดิมสุดๆเลยนะครับ การ fix ครั้งนี้เนี่ยทำให้ Accelerator นะครับสามารถต่อกรกับศัตรูที่มีขนาดใหญ่ได้นะครับ อย่างเช่น Juggernaut หรือ Bloodplague Juggernaut ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สามารถยิงปืนเนี่ย ได้ระยะไกลมากยิ่งขึ้นนั่นเอง แต่ว่าต้องเล็งให้ดีนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับ คือปืนมันดีดมากๆ แล้วก็ ทำให้ควบคุมยากนะครับ แล้วก็ต่อมาเนี่ยในส่วนของ Tumbler นะครับ อย่างที่ผมบอกไปก็คือ Tumbler เนี่ยจะได้รับการอัปเดตก็คือยิงกระสุนออกไปแล้วกระสุนจะแยกออกเป็น 2 ลูกนะครับ ก็คือจะมีรูกระสุน 2 รูนะครับ ถ้าเราลองยิงอัดกำแพงดูนะ ไอ้แบบนี้นะคือมันทำให้เราสามารถยิงตัดขาตัดแขนศัตรูที่เป็นซอมบี้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มระยะการยิงเพิ่มขึ้น แล้วก็เพิ่มความแม่นยำเพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขา nerf เนี่ยก็คือเราเอาไปยิงแบบ snipe ไม่ได้นะครับ ก็คือยิงแบบระยะไกลแบบมากๆเนี่ยไม่ได้นะครับ คือมันจะไม่แม่นนั่นเอง เอาแหละนี่ก็คือทั้งหมดของบั๊กนะครับ แล้วก็ปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยก็มันไม่ได้มีอะไรมากนะครับ เขาได้ปรับนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือน patch ก่อนๆที่เขาได้เอาออกมานะครับ ก็เดี๋ยวเราไปในส่วนต่อไปนะครับ ก็คือ content ใหม่ที่เขาได้เอาเข้ามานะครับ เรามาพูดถึงส่วนแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็คือเรื่องของเสื้อใหม่นะครับ โดยมี artist นะครับ หรือศิลปินคนที่ออกแบบเนี่ยก็คือคุณไทเฟเรลนะครับ หรือคุณผู้ชายที่อยู่ด้านบนนะครับ ก็ในคลิปเมื่อเช้าเนี่ยที่ผมนั่งดูเขาจะเป็นการ สัมภาษณ์นะครับ ว่ามี concept art ยังไงเขาสเก็ตยังไงนะครับเขามีไอเดียยังไงนะก็ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูได้นะครับ ก็จะได้เรียนรู้ artwork ดีๆ ไปนะครับ โดยเสื้อนี้เนี่ยจะถูกอัปเดตเข้ามาในตอนที่เราทำการ login หลังจากที่เราทำการอัปเดตตัวเกมแล้วนะครับ ทันที โดยเสื้อเนี่ยจะไปอยู่ใน ห้องแต่งตัวของเราเลยนะครับ เราสามารถเข้าไปเปลี่ยนได้ทุกเมื่อนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของเสื้อตัวนี้เนี่ยคือคอนเซปต์นะครับ คอนเซปต์ของเขาเนี่ยคือ Black Lives Matter นะครับ ถ้าใครที่ได้ตามข่าวเมื่อประมาณปีที่แล้วนะครับ ที่มีข่าวการชุมนุมของ Black Lives Matter นะครับ หรือการเรียกร้องสิทธิให้แก่ชาวผิวสีนะครับ หรือคนผิวสีนะ คือในส่วนนี้ถ้าผมใช้คำที่มันค่อนข้างรุนแรงแล้วก็ไม่ถูกเนี่ยผมต้องขออภัยด้วยนะครับ คือ คลังคำศัพท์ในหัวของเรื่องนี้เนี่ยคือผมมีไม่เยอะนะครับ ก็เอาเป็นว่าเขาทำออกมาเพื่อสนับสนุน Black Lives Matter นะครับ ประมาณนี้นะ ก็เป็นการออกมาบอกว่าเขาเนี่ยไม่ได้สนับสนุนการเหยียดเชื้อชาตินะครับ แล้วก็สนับสนุนความเท่าเทียมกันในเรื่องของเชื้อชาติแต่ละชาตินะครับ ว่าทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันนะครับ ทุกชีวิตสำคัญ อันนี้ดีเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งของเสื้อนี้เนี่ยคือมัน limited edition นะครับ เราสามารถทำการซื้อ มาใส่ได้จริง ๆ นะครับ ถ้าใครสนใจเนี่ยก็รีบไปจับจองกันนะครับ ก่อนของจะหมดแล้วก็ก่อนเวลาจะหมดนะครับ เสื้อนี้ก็คือ มีจริงๆนะครับ ไม่ใช่แค่เขาทำมาในเกมนะครับ เราสามารถซื้อมาใส่ได้นะครับ โอเค กลับมากันในเรื่องของระบบ content ใหม่ที่เขาได้ add กันเข้ามานะครับ ก็คือระบบ Recruit ใหม่นั่นเอง ระบบนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถรับเพื่อนบ้านเข้ามาในบ้านของเราได้ทันทีเลยนะครับ โดยจะคำนวณการใช้จ่ายค่าอิทธิพลในการที่จะไปจ้างเขาเข้าบ้านเนี่ยตามระดับความสัมพันธ์ของบ้านเราแล้วก็บ้านเขานะครับ โดยในระดับแรกเนี่ยตั้งแต่เราเริ่มเกมมาเลยนะครับ แล้วเราไปเจอเพื่อนบ้านสักบ้านหนึ่งเนี่ยแล้วเรายังไม่ได้ทำ quest อะไรให้เขาเลยนะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยก็จะอยู่ที่ระดับ neutral นะ ไอ้ตรงนี้เนี่ยถ้าเราอยากจะได้พวกเขาเนี่ยเข้าบ้านตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับ โดยที่ความสัมพันธ์เนี่ยยังไม่ได้พัฒนาไปไหนเลยนะครับ เราจะต้องจ่ายทั้งหมด 1,500 point influence นะครับในการที่จะ ดึงเขาเข้ามานะครับ ระดับที่2เนี่ยคือระดับ friendly นะครับ เป็นระดับที่ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วนะครับ เราจะต้องใช้ค่า influence point เนี่ยตรงนี้คือ 750 นะครับ ในส่วนสุดท้ายเนี่ยคือระดับ ally นะครับ ally เนี่ยคือมันไม่ได้ต่างจาก patch เก่าๆ หรือที่ตัวเกมมีมาให้ตั้งแต่แรกนะครับ ก็คือ ถ้าสมมุติว่าระดับความสัมพันธ์ของบ้านเราแล้วก็เพื่อนเนี่ยอยู่ในระดับ ally แล้วเนี่ยเราสามารถดึงพวกเขาเข้าทีมได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่า influence นั่นเอง แต่จำไว้อย่างหนึ่งนะครับว่าการรับคนเข้ามาโดยระบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถไปทำกับเพื่อนบ้านที่มีสถานะ hostile นะครับหรือสถานะศัตรูนะ อันนั้นคือเข้าไปเราได้แดกลูกตะกั่วแน่นอนนะครับ เพราะงั้นก็ <laughs> อย่าลองนะครับ อย่าหาทำนะ การโดนศัตรูยิงในเกมนี้เนี่ยคือเข้าหัวทุกนัดนะครับ โอเค เอาแหละ ระบบต่อมานะครับที่เขาได้ทำการเพิ่มเข้าไปเนี่ยก็คือระบบ Bounty Broker แบบ Cycling นะครับ หรือที่มีตารางเวลาบอกแบบชัดเจนนะครับว่าแพ็คต่อไปเนี่ยจะมีแพ็คอะไรเข้ามานะครับอ่ะเดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อย่างแพ็คที่อยู่ในหน้าจอเนี่ยคือแพ็ค Fearsome Footage นะครับ มันใกล้จะหมดเวลาแล้วนะครับ ก็คือเดือนมีนาคมนะ ก็คือขึ้นเดือนมีนาปุ๊บหมดปั๊บนะครับ แล้วทีนี้เนี่ยเราจะรู้ได้อย่างไรว่าแพ็คต่อไปเนี่ยมันคืออะไรนะครับ ถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราก็จะต้องรอทางผู้พัฒนาเนี่ยออกมาประกาศว่าแพ็คต่อไปเนี่ยคืออะไรนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยคือเราจะสามารถรู้ได้แล้วว่าแพ็คต่อไปเนี่ย มันจะมีอะไรมานะครับ เราสามารถกดไปดูที่ตัวจุด 3 จุดได้นะครับ ในส่วนของ Bounty Broker นะครับ อ่ะพอกดไปปั๊บเนี่ยมันก็จะบอกว่า The Pawn Shop Pack เนี่ยจะกลับเข้ามานะครับ ฟังดีๆนะ Pawn ไหมครับ ไม่ใช่ Pawn ไม่ใช่หนังโป๊อ่ะเออ The Pawn Shop นะครับ <laughs> กำลังจะเข้ามาในอีกเดือนหน้านะครับ แล้วก็เขาได้เขียนกำกับไว้ว่า Fearsome Footage เนี่ยก็คือใกล้จะหมดแล้วนะครับ เพราะงั้นนะรีบเก็บให้หมดเลยนะครับ ถ้ายังไม่ได้เก็บของให้ครบเนี่ยในแพ็คนี้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือเราไม่จำเป็นที่ต้องรออัปเดต patch นอกเกมนะครับ คือตัวเกมเนี่ยเขาใส่ระบบไว้แล้วว่าอ่ะ อัพแม่งไปเรื่อยนะครับในเกมก็คือเป็น on run ไปเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งรออัปเดตให้เสียเวลานะครับ ก็คือหมดเวลาปุ๊บแพ็คใหม่เด้งมาเลย อันนี้ก็โอเคมากเลยนะครับ ผมชอบระบบนี้มากเลยนะ เพราะอาวุธแต่ละอย่างในแพ็คแต่ละอย่างเนี่ยคือมันเจ๋งมากๆเลยนะครับ มันดีนะ แล้วก็ที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ ในส่วนของ Bounty Broker Update เนี่ยคือ Pack Trumbull Valley นะครับ ในแพ็คนี้เนี่ยจะมีปืนทุกอย่างนะครับ น่าจะทุกอย่างนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ก็คือปืนจาก DLC Heartland นะครับ โดยแพ็คนี้จะชื่อว่า Echo Lab นะครับ ไม่ใช่ชื่อแพ็คว่า Trumbull Valley แต่ว่าชื่อปืนพวกนี้คือ Echo นะครับ Echo Lab นะ โดยจะมีตั้งแต่ปืน MP5 ปืน snipe ปืน M4 ปืนลูกซอง ปืนพก ปืนรีวอลเวอร์นะครับ ปืนลูกโม่ และทุกอันเนี่ยผมขอบอกว่ามันเก็บเสียงนะครับ แม้แต่ลูกซองหรือปืนลูกโม่เนี่ยที่ไม่น่าจะเก็บเสียงได้นะ แต่ว่ามันเก็บเสียงได้นะครับ อันนี้คือแพ็คที่ผมคิดว่าแม่งคือ the best เลยนะครับ ปืนทุกอย่างเก็บเสียงบวกความแรงเนี่ยใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็มันเท่ด้วยนะ ชื่อก็โคตรเท่เลยครับ Echo เนี่ย ก็ถ้าใครได้เล่นแล้วเนี่ยคือให้รีบไปทำนะครับ ก็คือเก็บให้ครบก่อนเวลาจะหมดนะครับ คือมันอยู่อีกนานแหละ แต่ว่านะ เอามาเล่นก่อนก็ได้สนุกก่อนนะครับ อันนี้ก็ไปตามล่าเก็บ Bounty Broker กันเองนะครับ โอเคครับ นี่ก็คือ Patch Note ทั้งหมดนะครับของ Patch 24 นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับข่าวสารอย่างครบถ้วนนะครับ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรเนี่ย สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วก็อันนี้แนะนำเลยนะ คือรีบไปเก็บ Echo ให้ครบนะครับ แล้วเอามาเล่นนะ แม่งสนุกจริง ปืนไม่ต้องเก็บเสียง เอ้ย ปืนไม่ต้องใส่ที่เก็บเสียงนะครับ ปืนแม่งเก็บเสียงให้เลยนะ <laughs> อันนี้แนะนำนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใน Lethal Zone นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะกด Subscribe นะครับ แล้วกดถูกใจแล้วก็กดแชร์นะครับ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยพอไว้เท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใน Lethal Zone นะครับผม สวัสดีครับ